วันนี้ก็อยากจะมาแนะนำหนังสืออ่านนอกเวลาชื่อโลกของโซฟีนะครับ ซึ่งเล่มนี้เป็นเหมือน เอ่อวรรณกรรมเชิงปรัชญาระดับเริ่มต้นเขียนโดยนักเขียนชาวนอร์เวย์ เป็นการตั้งคำถามเชิงอภิปรัชญาที่พื้นฐานมากๆ เช่นว่าเอ่อตัวเราคืออะไร หรือว่าโลกมาจากไหน โลกมีมาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยที่เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะดำเนินผ่านตัวละครหลักก็คือตัวตัวเอกชื่อว่าโซฟีเป็นเด็กหญิงอายุประมาณ สิบสี่ ปีนะครับ โดยเนื้อหาเนี่ยจะเป็นแนวแนวเชิงไดอะเล็กติก หรือว่าเป็นการถามตอบของโซฟี แล้วก็อาจารย์สอนปรัชญาของเธอในโรงเรียนผมมองว่าไม่ได้ยากจนเกินไป แล้วก็มีความ น่าสนใจสนใจมากๆ ถ้าผู้อ่านเนี่ยอ่านไปถึงช่วงกลางเล่มเนี่ยผมมั่นใจว่าการตั้งคำถามกับตัวตนของตัวเองเนี่ยที่ที่ไม่ใช่โซฟี แต่ว่ากับตัวตนของตัวเองจริงๆ ซึ่งคือตัวเราเนี่ยจะต้องเกิดขึ้น เพราะว่าการที่เราอ่านวรรณกรรมเชิงปรัชญาเนี่ยก็จะทำให้เราตั้งคำถาม แล้วก็พยายามที่จะหาคำตอบกับบางเรื่อง ซึ่งซึ่งอาจจะไม่มีคำตอบที่ถูกต้องแน่นอนไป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 ทั้งหมด แต่ว่าเออผมเชื่อว่าถ้าอ่านแล้วเนี่ยเราก็จะตั้งคำถามกับตัวตนได้มากขึ้น อาจจะไม่ได้เป็นวรรณกรรมที่ซับซ้อนมาก แล้วก็ไม่ได้มีแนวคิดที่ละเอียดลึกซึ้งอะไรมากมาย เป็นเหมือนการสรุปงานของนักปรัชญาตั้งแต่ยุคกรีกจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลโต โสเครติส คานต์ เดวิด ฮูม หรือว่าฌองปอล ซาร์ต ซึ่งอาจจะไม่ได้มีแนวคิดของท่านใดโดดเด่นชัดเจน แต่ว่าเป็นเหมือนการสรุปเป็นองค์รวมของนักปรัชญาทุกๆท่านมากกว่าครับ ผมคิดว่าการอ่านเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะว่า ถึงแม้ว่าแพลตฟอร์มการเรียนรู้มันจะเปลี่ยนไปแค่ไหน แต่ว่าทางที่เราจะรับความรู้เข้ามาเนี่ย ผมก็ยังมองว่าหนึ่งในทางที่ดีมากๆก็คือการอ่าน process ของการอ่านเนี่ยต้องมีสมาธิต้องมีความโฟกัสมากๆ ดังนั้นน่ะการอ่านเนี่ยเป็นเหมือนการ practicing เหมือนเหมือนเป็น meditation เล็กๆ ซึ่งนอกจากได้ความรู้แล้วเนี่ยเราก็ยังมีการฝึกในเรื่องของเรื่องสมาธิ ผมมองว่าคุณค่าของการอ่านเนี่ยก็ยังมีคุณค่าบางอย่างที่หาไม่ได้ในในสื่ออื่นๆนะครับ